สาทหินวัดพูประกอบไปด้วยสองส่วน คือส่วนด้านล่างที่มีพลับพลาเปลื้องเครื่องของกษัตริย์หลังใหญ่อยู่สองหลัง ก่อนจะขึ้นไปทำพิธีต่อในส่วนของด้านบน ซึ่งบันไดทางขึ้นค่อนข้างชันนะคะ แต่ยังดีที่มีร่มเงาของต้นจำปาลาวให้เราได้แวะพักเป็นระยะ ส่วนด้านบนจะมีเทวาลัยหรือปราสาทประธานเป็นหัวใจสำคัญของเทวสถานแห่งนี้ มีจุดเด่นตรงที่มีการแกะสลักภาพเล่าเรื่องราวต่างๆ ตามแบบศิลปะเขมร ด้านในเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปที่สร้างขึ้นในสมัยหลัง ทางซ้ายมือของเทวาลัยนะคะ จะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ไหลซึมออกมาตลอดเวลาตามธรรมชาติ ชาวลาวเรียกน้ำที่ไหลออกมานี้ว่าน้ำเที่ยงค่ะ ส่วนด้านหลังทางทิศเหนือจะมีโขดหินสลักภาพนูนสูงของพระตรีมูรตินะคะ ที่มีพระศิวะห้าเศียรอยู่ตรงกลาง เดินไปอีกทางฝั่งขวามือของเทวาลัยจะเจอกองหินเยอะมากนะคะ แต่จะมีหินก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งถูกสลักเป็นภาพช้างเอาไว้ค่ะ และถ้าเดินลึกเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ จะเจอก้อนหินที่มีการขุดเป็นร่องรูปคนกึ่งจระเข้ คาดว่าทำไว้เป็นแท่นสำหรับทำพิธีบูชายัญ